ตัวค่าแรงที่ขึ้นทุกๆ 10% เนี่ยถ้าเกิดเราไม่รวมนะครับว่าผลประโยชน์ที่น่าจะได้ประโยชน์จากการขึ้นค่าแรงแล้วก็อำนาจซื้อกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับถ้าตัดตรงนี้ไปเนี่ย Impact เนี่ยจะเป็น Impact เชิงลบกับกำไรตลาดนะฮะเราประเมินนะครับว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะกระทบประมาณ 4.25 พันล้านบาทหรือประมาณ -3% ของคาดการณ์กำไรตลาดในปีหน้าครับ
มาตรการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตามนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่คาดว่าในช่วงมกราคมปีหน้าจะปรับขึ้นระยะแรกที่ 400 บาท ฝั่งผู้ประกอบการเองก็ยังคงมีความกังวลที่จะต้องแบกรับภาระและมีแรงกดดันต่อต้นทุนการผลิตโดยรวม วันนี้ประชาชาติWEALTH เล่าเรื่องการลงทุนจะไปพูดคุยกับคุณธนกฤต ชาติเชิดศักดิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินที่จะมาวิเคราะห์ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับบรรดาบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย สวัสดีครับพี่นิกครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ชวนพี่นิกมาพูดคุยถึงประเด็นมาตรการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตามที่นโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทย อยากให้พี่นิกวิเคราะห์ให้หนึ่งว่าปัจจุบันเนี่ยภาคอุตสาหกรรมส่วนใหญ่มีต้นทุนแรงงานอยู่ที่เท่าไหร่ของต้นทุนการผลิตทั้งหมด และดูจากการปรับครั้งนี้ถ้าเทียบกับฐานอัตราค่าจ้างเดิมจะปรับขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือจริงๆทางกรุงศรีพัฒนสินเนี่ยนะครับก็ไปทำ survey นะครับค่าแรงของประเทศไทยเนี่ยนะครับแรงงานปี 66 rate ค่าแรงจะอยู่แถวๆ328 บาทจนถึง354 บาทถ้าไปดูเทียบกับในอดีตเนี่ยนะครับภาพของการขึ้นค่าแรงเนี่ยตั้งแต่ปี 53 เนี่ยเรามีการปรับขึ้นค่าแรงรอบใหญ่เนี่ยจาก210 กว่าบาทขึ้นมา300 ในปี 54 เนี่ยถือว่าเป็นการขึ้นครั้งใหญ่รอบนั้นนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยแต่ละปีเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าค่าแรงแทบจะฟรีอยู่ที่เดิมขึ้นปีละประมาณเปอร์เซ็นต์ 2% นะครับในช่วงปีหลังๆดูจากกระแสข่าวนะครับแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลเผยแล้วว่าอาจจะเห็นการปรับขึ้น400 บาทเนี่ยรอบนี้เนี่ยจะเป็นการขึ้นค่าแรงประมาณ 10-11% นะโดยประมาณครับ
ดูในแง่ของผลกระทบของบริษัทจดทะเบียน sector ไหนที่มีต้นทุนแรงงานเยอะที่สุด แล้วถ้าประเมินผลกระทบต่อกำไรบริษัทจดทะเบียนในปีหน้าจะมีเอฟเฟกต์มากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าเราอิง rate การขึ้นค่าแรงจากกรอบบนนะครับประมาณ 10% ที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ sector ที่จะกระทบเนี่ยนะครับแน่นอนเลยคือคนที่มีสัดส่วนค่าแรงต่อค่าใช้จ่ายเนี่ยในอัตราที่สูงทางกรุงศรีพัฒนสินเนี่ยเรามีการประเมินนะครับว่าถ้าเกิดมีการขึ้นค่าแรงทุกๆ 10% เนี่ยนะครับ sector ที่จะกระทบเนี่ยหนึ่งเลยก็คือกลุ่มรับเหมาค่าแรงที่ขึ้น 10% เนี่ยจะกระทบคาดการณ์กำไรในปีหน้าเนี่ยนะประมาณ 6.2% นะครับ sector ที่2นะที่จะกระทบรองลงมาเนี่ยจะเป็นในฝั่งของกลุ่มร้านอาหารนะครับจะกระทบประมาณ 5% sector ที่3คือปั๊มน้ำมันนะครับจะกระทบคาดการณ์กำไรประมาณ 3% อันนี้จะเป็น3 sector หลักที่กระทบผลกระทบต่อคาดการณ์กำไรบริษัทจดทะเบียนนะผมคิดว่าตัวค่าแรงที่ขึ้นทุกๆ 10% เนี่ยถ้าเกิดเราไม่รวมนะครับว่าผลประโยชน์ที่น่าจะได้ประโยชน์จากการขึ้นค่าแรงแล้วก็อำนาจซื้อกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับถ้าตัดตรงนี้ไปเนี่ย Impact เนี่ยจะเป็น Impact เชิงลบกับกำไรตลาดนะฮะเราประเมินนะฮะว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะกระทบประมาณ 4.25 พันล้านบาทหรือประมาณ -3% ของคาดการณ์กำไรตลาดในปีหน้าครับ
เราประเมินคาดการณ์กำไรปีหน้าไว้ยังไงบ้างครับ
ตัวเลขประมาณการคาดการณ์กำไรตลาดปี 2567 เนี่ยนะครับเนื่องจากฐานปกตินะครับในช่วงนี้เราเห็นกำไร quarter ที่ 3 ที่ออกมาเนี่ยนะครับกำไรโดยภาพรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดีคาดหวังกำไรปีหน้าเนี่ยนะครับน่าจะเหนือ1ล้านล้านผมคิดว่าภาพของ Impact จากประเด็นเรื่องค่าแรงเนี่ยนะฮะอันนี้อาจจะต้องกลับมารวมในส่วนของ Benefit จากกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ
ล่าสุดในมุมของผู้ประกอบการเองก็มีเสียงสะท้อนถึงความกังวลในการต้องแบกรับภาระ แล้วก็แรงกดดันต่อต้นทุนการผลิตทั้งหมด อย่างผล survey ที่ออกมาล่าสุดที่สธ.เปิดเผยออกมาตรงนี้ แล้วก็มีข้อเสนอว่าให้จ่ายโดยยึดหลักการจ่ายค่าจ้างตามทักษะฝีมือ พี่นิกมีมุมมองยังไงบ้างครับ
จริงๆเห็นด้วยนะครับเห็นด้วยกับการปรับเพิ่มภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีการปรับเพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะบวกโดยตรงกับกำลังซื้อนะครับและภาพของตัวธุรกิจโดยรวมครับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะครับผมคิดว่าภาพของตัวประเด็นเรื่องค่าแรงเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอนะครับในช่วงเดือนธันวาคมคือวันที่8เนี่ยประชุมไตรภาคีแล้วก็12ธันวาเนี่ยจะมีการพิจารณาเรื่องการปรับเพิ่มขึ้นค่าแรงซึ่งต้องมาดูในส่วนของรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะแต่ในเบื้องต้นใน Impact นะครับที่เมื่อกี้เนี่ยประเมินให้ดูเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยมันได้สะท้อนไปในราคาหุ้นแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนในช่วงสั้นเนี่ยผมคิดว่าภาพของตัวเลือกการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยหุ้นนะครับในช่วงนี้เนี่ยเราอยู่ในหุ้นที่อยู่โซนล่างจะปลอดภัยมากกว่าเหตุผลเนี่ยเพราะว่าเรามองว่าภาพของตัวความผันผวนที่เข้ามาในตัวตลาดหุ้นเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยผมว่าตรงนี้มาสะท้อนกับในส่วนของราคาหุ้นแล้วนะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยหุ้นที่อยู่โซนล่างเนี่ยหลายๆตัวหลาย sector เนี่ยเริ่มที่จะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวนะครับเรามองหลักๆเลยเนี่ยนะครับเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มที่อิงการบริโภคในประเทศนะครับและได้ประโยชน์จากค่าแรงที่ขึ้นด้วยตัวแรกจะเป็นในฝั่งของตัวค้าปลีกนะเราเน้นไปที่ CPO แล้วก็กลุ่มที่2เนี่ยนะครับผมคิดว่าในฝั่งของกลุ่มฐานรากได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงนะครับก็คือตัวกลุ่ม Finance นะครับเรามองไปที่ตัวสวัสดิ์นะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยก็คือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากภาพของเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวและราคาหุ้นเนี่ยปรับฐานลงมาจากประเด็นเรื่องจีนนะครับเรามองไปที่สนามบินอย่าง AOT นะรวมถึงกลุ่มปิโตรเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว IVL แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะผมว่าหุ้นที่อยู่โซนล่างอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับภาพของตัวต้นทุนทั้งแก๊สดอกเบี้ยที่ลงนะครับเงินบาทที่มีแนวโน้มแข็งค่าเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็น BGRIM GPSC เนี่ยน่าสนใจในการลงทุนนะครับโดยภาพรวมเดือนธันวานะครับเน้นไปหุ้นที่อยู่โซนล่างตลาดเรามองขึ้นนะครับแรงหนุนเนี่ยเราเชื่อว่ากองทุน TESG เนี่ยนะครับที่จะเริ่มขายตั้งแต่ต้นเดือนนะครับทางบลจ. หลายบลจ.เนี่ยจะเริ่มขายเนี่ยอันนี้เนี่ยจะทำให้ภาพของ flow ที่มาจากกองทุนเนี่ยนะครับน่าจะเป็นปัจจัยหนุนทำให้ตัว SET Index เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้ในช่วงปลายปีครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่นิกมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ฝากติดตามรายการประชาชาติ WEALTH เล่าเรื่องการลงทุนได้ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่ม ทาง Facebook YouTube และ TikTok ของประชาชาติธุรกิจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ